ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .หก นะคะสำหรับ เช้าวันนี้นะคะ คาบแรกนักเรียนจะเจอกันกับคุณครูเล็กนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูก็ มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของ การเกิดเงานะคะ และเงาแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสำหรับนักเรียนนะคะที่ไม่ได้เรียนในรายกลุ่มห้องนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสรุปการเรียนการสอนในชั้นเรียนของ การเรียนออนไลน์นั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆเคยสงสัยไหมว่าเงาเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะคะ และการเกิดของเงานี้มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเราหรือไม่อย่างไรค่ะ ค่ะ ซึ่งเงานี้เกิดจากนะคะวัตถุขวางกั้นทางเดินของแสงไว้นะคะ จึงทำให้แสงนี้ไม่สามารถเดินผ่านไป ถึงหรือว่าถึง ฉากรับแสงได้เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งการเกิดเงาก็มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรานะคะ อย่างเช่น ใช้เป็นหลักความรู้ในการปลูกต้นไม้นะคะ หรือเพื่อบังแสงแดดและก็ทำให้เกิดร่มเงานั่นเองค่ะ ค่ะ เราก็มาเรียนรู้ในเรื่องของสาเหตุของการเกิดเงานะคะ หนึ่งก็คือมีวัตถุนี้มากั้นแสงนะคะ ทำให้เกิดเงาบนฉากนั่นเองนะคะ สอง ตัวกลางทึบแสงนะคะ มาขวางกั้นทางเดินของแสงค่ะ และก็สามนะคะ รูปร่างของเงาเป็นไปตาม วัตถุที่มากั้นของแสงนะคะ ถ้ามีรูปร่างอย่างไรนะคะ วัตถุนั้นมีรูปร่างอย่างไรนะคะ ก็จะเกิดเงาที่ ฉากในรูปร่างเหล่านั้นค่ะ ซึ่งการเกิดเงานี้นะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือเงามืดกับเงามัวนะคะ สำหรับเงามืดก็เป็นเงาบริเวณที่ไม่มีแสงผ่านนะคะไปถึงเลยค่ะ
คุณครูเล็กคะเรียบร้อย
ค่ะ จึงทำให้บริเวณนั้นมืดสนิทนั่นเองค่ะ ส่วนเงามัวนะคะ ก็เป็นเงาบริเวณที่มีแสงนะคะ บางส่วนผ่านไปถึงบ้างนะคะ ซึ่งบริเวณนั้นจะมืดไม่สนิทนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนประโยชน์นี้นะคะ ก็คือหนึ่งในเรื่องของความบันเทิงนะคะ ก็จะเป็นหนังตะลุงนะคะ ซึ่งหนังตะลุงนี้นะคะ เป็นการแสดงของ ภาคใต้นั่นเองนะคะ และก็การเล่นเงาต่างๆนะคะ และต่อไปก็คือในเรื่องของความ ร่มรื่นนะคะ ก็คือเป็นร่มเงาของต้นไม้ค่ะ ส่วนประโยชน์อื่นๆก็อย่างเช่นการบอกเวลาโดยใช้นาฬิกา ที่เป็นที่อาศัยแสงแดดนั่นเองค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะ มาดูประโยชน์นะคะ ในเรื่องของการเกิดเงานะคะ โดยการใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อย่างเช่น การใช้วัตถุทึบแสงนะคะ มามุงหลังคาเพื่อป้องกันแสงแดดและก็ความร้อน เข้าบ้านหรือตัวอาคารนั่นเองนะคะ ซึ่ง การกั้นของวัตถุ นี้นะคะแบ่งออกเป็นสาม ประเภทด้วยกันก็คือวัตถุโปร่งใสนะคะวัตถุโปร่งแสงและวัตถุทึบแสงนะคะโดยวัตถุทึบแสงก็คือไม่ยอมให้แสงนี้ไหลผ่านเลยนะคะส่วนวัตถุโปร่งใสนะคะก็คือแสงมาเท่าไหร่นะคะก็สามารถไหล ส่องผ่านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อย่างเช่นกระจกใสอย่างนี้นะคะส่วนวัตถุโปร่งแสงนะคะก็คือแสงสามารถผ่านได้เป็นบางส่วนนะคะก็อย่างเช่นกระดาษอย่างนี้เป็นต้นค่ะ นะคะแล้วนอกจากนี้เรายังใช้ประโยชน์ในเรื่องของการป้องกันแดดกลางแจ้งโดยเป็นวัตถุเกี่ยวกับร่มนั่นเองนะคะแล้วก็ใช้อธิบายหลักการการเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะอย่างเช่น ปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือจันทรุปราคานะคะแล้วก็ใช้เป็นหลักการในเรื่องของการปลูกต้นไม้เพื่อบังแสงแดดและก็ทำให้เกิดร่มเงานั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากที่เด็กๆนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของการเกิดเงาไปแล้วนะคะก็คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ในหนังสือนะคะแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะในหน้า เก้าสิบ นะคะซึ่งมีกิจกรรมทั้งหมดอยู่สามข้อดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือให้เด็กๆอธิบายลักษณะการเกิดเงานะคะเงามืดและก็เงามัวนะคะส่วนข้อสองนี้ให้เด็กๆบอกข้อแตกต่างนะคะหรือว่าเด็กๆคิดว่านะคะเงามืดและเงามัวเนี่ยเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรถ้าเหมือนเหมือนกันอย่างไรนะคะถ้าแตกต่างคือแตกต่างกันยังไงก็คือหาข้อเปรียบเทียบนั่นเองนะคะส่วนข้อที่สามก็คือให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วก็เขียนแผนภาพรังสีของแสงนะคะแสดงการเกิดเงามืดและเงามัวแล้วก็ เขียนเติมคำตอบให้ถูกต้องนะคะโดยสังเกตภาพนะคะเด็กๆสามารถนะคะศึกษาในหนังสือเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ เพิ่มเติมได้ค่ะสุดท้ายนี้คุณครูเล็กหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะจะตั้งใจทำชิ้นงานนะคะและนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ